เสื้อสุลต่านรันนิ่งนะฮะ B อะไรนะ ลืมทุกทีเลย บี เอ็น อาร์ ซี นะสวยใส่สบายนะ เขาทำกันเล่น ๆ แต่ขายจริง ๆ เจ๋ง เปิดคัตเตอร์กัน มาดูกันดีกว่า สีดำ ผมว่าต้องมีคนทายว่าเป็นพูม่าแน่นอน นะ ลองมาดู ไม่ใช่ always in front นะครับ Valkyrie Elite Carbon มันคือแบรนด์อะไร TYR นะเห็น มานานแล้ว แล้วก็ไม่มีโอกาสคู่นี้อยู่ๆก็ เรียกว่าจับพลัดจับผลูได้ไหม คือ มันมาแบบงงๆนะครับ ดูโคฟูซี่อยู่ นานว่า รองเท้าคู่นี้ มันดูน่าใช้นะ Elite Carbon มาลองเปิดกันเลยเดี๋ยว ดีกว่า กลิ่นเหมือน ASICS มากนะ คือเปิดกล่องปุ๊บกลิ่น ASICS มาเต็มๆกลิ่น ASICS กลิ่นลีหนิงนะกลิ่นเหมือนมาก น่าจะเป็นกลิ่นกาวแล้วก็กลิ่นโฟม นะ เป็นเบอร์ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ใหญ่กว่าที่ผม ใส่อยู่ครึ่งเบอร์ แต่ แหล่งที่มาเขาบอกว่ารองเท้ามันน่าเชิดจัด เชิดจริงๆนะ ลองดู เชิดมาเชิดมา คือ ไม่ได้เชิดลึกนะ เชิดตรงบอล เริ่มเชิดเนี่ยหลัง ball of foot นิดนึง แต่ลองดูองศานะครับ เชิดมาก เดี๋ยวขอชั่งน้ำหนักก่อน ค่ะ ขนาดเป็นเบอร์ สิบเอ็ดจุดห้า นะ สองร้อยห้าสิบ ขัดแย้งกับ หน้าตาตุ้มตุ้ยมาก หน้าตาตัวใหญ่มากนะ อีกข้างหนึ่ง สองร้อยห้าสิบ สองข้างเป๊ะๆเลย อ่ะ ขอจิ้มชอนิดนึง มันเป็นรองเท้าที่แปลกนะ เราก็ต้องจิ้มซะหน่อย ปกติผมไม่ค่อยจิ้มชอ แป๊บหนึ่งฮะมันต้องเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยโดยประมาณสามสิบเจ็ดนะครับ ไม่แข็ง อ่ะมาดูกันใกล้ๆดีกว่า T Y R จริงๆอยากได้สีขาวนะแต่ เมื่อโอกาสมามันเป็นสีดำก็โอเค คือ คือถือแล้วเป็นรองเท้าที่แบบ ขัดแย้งอะฮะขัดแย้งจริงๆนะ มันเบามากถือในมือคือ รองเท้าคู่นี้ถ้าเท่าที่ถือเนี่ย มันเหมือนกับว่ารองเท้ามันหนักด้านบนมากๆนะน้ำหนักส่วนใหญ่อยู่ด้านบน ข้างล่างอะที่เห็นโฟมหนาๆบับๆขนาดเนี้ยมัน มันเบาอะ เดี๋ยววัด ไซส์กันนิดหนึ่งวัดสเปคกันนิดหนึ่ง ดูความนุ่มก่อน โฟมเป็นโฟมเม็ดนะครับ ไม่ได้บอกแต่จากการจับแล้ว มันควรจะเป็น อย่างแย่สุดก็น่าจะเป็นไม่น่าจะเป็น ที พี ยู นะเป็น ที พี อี นะอารมณ์คล้ายพวก Endorphin Pro นะ นุ่มนะนี่นี่ นี่เดี๋ยวต้องหันนิดนึงเพราะว่ารองเท้ามันสีดำนะ อาจจะไม่เห็นตอนกด เฮ้ยนุ่ม แล้วก็สู้มือดี เด้ง อารมณ์คล้าย Endorphin จริงนะคล้ายๆ Power Run พี บี อ่ะ บิด แผ่นค่อนข้างแข็ง นะต้านการบิดได้ดี Elite Carbon นะครับอ่ะงอ ด้านปลายงอง่ายนะน่าจะดีด แข็งทั่วนะครับ ล็อกเท้าแบบธรรมดา มี runner loop heel cup ไม่ได้แข็งมากนะครับ เป็นรองเท้าตัวท็อปของค่ายนะเป็นค่ายเล็กๆที่เปิดมาใหม่นะแต่ทำได้น่าสนใจโคซี่รีวิวไว้ ดี มากๆวัสดุ งานประกอบดี ฮึบ นะเว้าข้อเท้าเว้าตรงนี้ต่ำ ผ้า สวยอะ จริงๆมันผิดสไตล์มนุษย์ตะขาบนะครับเพราะว่ามันเป็นรองเท้าสีดำบางนะเนี่ยจริงๆบางนะแล้วตรงนี้แบบลวดลายมันสวยนะเป็นสีออกเทาๆ อันนี้เป็นโลโก้ เห็นไหมฮะ โลโก้ก็สวย มัน upper มันมีมิตินะ นี่นี่อ่ะให้ดู เห็นนิ้วไหม ลิ้น บางนะ แล้วก็มีรู บาง แล้วตรงนี้ ด้านบนตรงที่เป็นปมเชือกก็ เอ่อ มีฟองน้ำนิดนึง always in front insole เป็น กึ่งกึ่งโฟมนะฮะติดกาวมาหนาราวๆสามมอมสามมิล นะครับ ลิ้นมียางยืดหรือ gusset tongue ทั้งสองด้านเห็นไหมอ่ะ นี่นะ มียางยืด อ่ะประมาณนี้ ผ้าไม่ยืด โปร่งแข็งเบาระบายแน่นอน อ่ะยางพื้น จมลงไปใน midsole นิดนึงค่อนข้างหนานะโผล่ออกมาข้างนอกประมาณสองมิลลิเมตรแต่อยู่ด้านในคือจมไปใน midsole อีกนิดนิดหน่อยนะตรงช่วงหน้าเนี่ยเป็นช่วงที่เห็นชัดเดี๋ยวผมวัดให้ ว่า ประมาณเท่าไหร่ midsole หนาเกือบสามมิล เอ๊ะ outsole นะฮะ outsole หนาเกือบสามมิลพักนี้มึนๆบ่อย ฟังเสียง ก็ดูเกาะดีนะ แล้วก็ เต็มมากเดี๋ยวนี่เต็มหน้าแล้วช่วงท้ายก็เต็ม นะครับ ลากขึ้นมาไม่น่าพังง่ายนะฮะ ดูทนทานมีความเหนียวนะเดี๋ยว ไม่ได้เหนียวธรรมดานะ โคตรเหนียว เกาะแบบ เกาะเป็นตุ๊กแก นะเกาะเกาะเกาะ ด้านหน้าดูไม่กว้างมากแล้วก็ไม่เรียวมากนะทรงสวยแต่จริงๆคือเบาจริงๆเบามากๆนะ เดี๋ยวไปลองพรุ่งนี้อาจจะติดคิวนะอาจจะยังไม่ได้ลองคู่นี้กับเจ้า Valkyrie นะครับเดี๋ยวนึกชื่ออีกที Valkyrie Elite Carbon นะ ในที่สุดนะมันก็มา ขอบคุณแหล่งที่มาด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะฮะ อ่ะให้ดูเชือกนิดหนึ่งเชือกเป็นเชือก สมัยนิยมเหมือนเชือก Next อย่างนี้นะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะของมนุษย์ตะขาบนะครับเป็นกำลังใจกันแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนบ้ารองเท้า สวัสดีครับ